นี่ เธอให้ยาเจ้านายเธอกินอีกแล้วใช่ไหม
เปล่านะคะ นี่ทับทิมก็เสี่ยงตายขัดใจคุณตาตามที่คุณสั่งแล้วนะคะ
มันก็แสดงว่าไม่ได้หลับทั้งคืนแน่ๆเลย
ต้องไปหาหมอไหมคะ
ไปตอนนี้ไม่ได้อะ กำลังโดนจับตาดูอยู่ ช่วย ปลดกระดุมให้ทีสิจะได้หายใจสะดวก
ค่ะ
พวกแกเคยตามอะไรมันทันบ้างวะ น่าจะไปเป็นยามเฝ้าหมู่บ้าน มากกว่ามาเป็นบอดี้การ์ด
ก็มันมียามเป็นพวกคอยกันผมสองคนไม่ให้ตามไอ้เจต
เสร็จแล้วค่ะ
ไปเอาผ้าเย็นมา
ค่ะ
มันน่าจะปล่อยให้ตายไปซะ
ชีวิตคนเรา มันก็คล้ายละคร คือบทสะท้อนความจริงของหัวใจ คู่แล้วไม่แคล้วกัน จะเริ่มแบบไหนยังไง สรุปสุดท้ายก็คงไม่พ้น และฉันคนนี้คนที่มันร้ายกับเธอมากมาย ก็คิดถึงเธอเมื่อไรไม่รู้ จากศัตรูสู่หัวใจ จากคนไม่ใช่ กลายเป็นยิ่งกว่ารู้จัก จากร้ายกลายเป็นรัก รักเธอยิ่งกว่าเคยรักใคร รักเธอ ที่สุดในหัวใจ รักเธอ ที่สุดในหัวใจ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่เห็นเหรอว่าทำอะไร
บัคกะบูอินเตอร์